เหมียวเหมียวเหมียว แม่ทองพาเที่ยวค่ะ เบิ่งน้องเหมียว น้องเหมียวมาใหม่นะคะ นอนหลับสบายเลยจ้ะ ฝนตกรินค่ะพี่น้อง เหมียวเหมียว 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 กินแล้วก็นอนค่ะ เหมียวเหมียว แม่ทอง อันนี้นะ อันนี้นะ เอาหันหน้ามากันนะ เร็ว หันข้างใส่กล้องจังได๋ฮะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหม พันธุ์เปอร์เซียค่ะ จะนอนอย่างเดียว เอาเหมียวเหมียว เหมียวเหมียว เข้ากล้องนะลูก ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะเด้อ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งค่ะ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว เหมียวมองกล้องเนี่ยลูก มองกล้องหน่อยเร็ว มองกล้องหน่อยเร็ว หันหน้าไปหยังทางพุ้น หันหน้าไปหยัง บ่สู้กล้องเลยเจ้า บ่สู้กล้องเลย เห็นไหม เห็นไหม มันแม่นตา เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว มองกล้องนะลูก มีแต่สิหลับอย่างเดียว มีแต่สิหลับอย่างเดียว คือได้แขนอันนี้งามแต่ว่า คือได้แขนอันนี้งามแต่ว่า หูโบนี่ฮะ คือได้แขน หูโบนี่ ตั้งล่องตั้งล่องนี่ฮะ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวทั่วไทย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวรอคลิปหน้าค่ะ เลิฟ